มาอัปเดตนี่ทุกคนเบิกน,นะทุกคนมาหนิติดตายรถเหมือนจุกนี่แหละทุกคนเห็ดเสาเข็มอัปเดตมนุ่มเสาทุกคนไปฟ้ายรอเอออบิงรอบๆบันเนะนี่ขุดคม เซากับแหว่งนะทุกคนตัวนี้น้องน้ำเต็มเลยปลาทุกคนมารออัปเดตเบิ่งอันนี้เป็นน้องน้ำเพื่อนทุกคนเป็นน้องปลาหรือน้องเดี๋ยวปลาขาปลาเนี่ยน้่งมองอี่ก็ะดิดตัวพ่อกระดิด หลังจากที่ว่าโจกกันคุดแล้วทุกคนฝนกันมาตกลงเขาเรียกบริเฮตเรียกบริลงเลยว่าเฮดเป็นย่างแนวใดนี่ทุกคนโจกแล้วเป็นเป็นน้องทุกคนเฮดเลี้ยงปลาขาบปลาสวยงามเพิ่อนดัวเนิ้อคนแหละทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายไปถ่ายทุกคนเบิือนไม่จะถ่ายยิ้มมือเสา้า นี่แหละทุกคน,นสันศิไดมาเห็ดเป็นน้องปลาขาาเนาะตามนี้หัหวนหน้าบอ,อกมือวานี่ก็ได้จุบหน้าบอกวานนี้เนาะทุกคน,น,น,กนยังโมบอก่อยึงเดี๋ยวเันสิไดต่อนะ้าได้ต่ออีกติดแล้วมันจะขึ้นบอไป่ิสิรองไป กันเห็ดอยู áng, áng, ่เห็นงานกัเมื่อยนะทุกคนบุคมลเห็ดก็สางมเห็ดก็สามเมื่อยเมื่อยบุคืองานเขาเห็ดอยู่คงทีนะฟินเลยนะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งไปหน้างกัน นี่ถึงให้หน้าทุกคนมันหามบอร์จูบอรกหามปัสิไม่เห็ดอย่ยังปั๊บโอ้ยมีแต่ขี้ตมเห็ดไต่ว่าทุกฝากสุมฝากสุมฝนทุกคนหลังจากตกขุดแล้วฝนดนำลงมาก็เลยบริเห็ดอย่างนี้พันสิเห็ด nhao về bừng thượng thượng nào tất cả bừng nhiều thượng thượng để lo bừng nám con bốc nhanh này tất cả đầy chùm bừng nám phơn nè tít để thay tất cả nhìn bừng เปอนเห็ดสันติดินนะทุกคนนี่เอาเอาเครื่องคล้องไว้ยังเป็นเครื่องดื่มเครื่องยังเขานี่แหละนี่ทุกคนทำของติดินเนาะไปไปบินบรรยากาศนี่ม่เช้ายูทูบมาได้อัพชิปด้นยนะทุกคนมาเนี้เป็นอยู่ทรงหน้าตัวนึงก็ดำห้ดำหน่ายเนาะทุกคนอู้ เึ้นเาไทายเบป็งต้นนะครับทันดำเขา,า,ามาถ่ายสีตอนนี้ก็ดำนะตรงในโซน,นนี้ก็สิเป็นคลองน้ำน้องน้ำเป็นน้ำต้นล้มเสนีแล้วก็ไล่เห็นมนันนี่นะทุกคนมองสวนเพื่อนเสียวต้นดอกหมากองไม้มาตั้ง,ง,งนี่ไปเห็นเบิร์ถึงถึงอันนี้ก็เริ่มกอ่อแล้วแล้วนะทุกคน นึ่งสีส็จเลยลสีบอกเลยสีบกได้สาบเลยนีกค่ลังนี่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเบิ่งบรรยากาศยนมงสาวตรงหน้ากระลืมดำโลกานึ่เลยทุกนน่าจะเป็น คลิปสุดท้ายเนาะที่ว่าสินมาถ่ายบรรยากาศาในเวียงจันทร์ให้เบิ่งดูนอันนี้ก็เป็นบล็อกทุกคนนี่เป็นกระเบื้องเลยนี่น,นี่ทุกคนเคยเห็นไหมน,นี่เป็นกระเบื้องเลยนี่มันยังนี่กระเบื้องเลยนี่นี่นนนกระเบื้องเมืองเวีย่ยงก็สีแหละเป็นเหวีแบบว่าเดี๋ยวสิเห็นในเบิ่งนี้เนาะทุกคนนี่ปูสิปูกระโลปูกระเบื้องนี่แผ่นหนึ่งก็มากรูดสินี่นะทุกคน โคบิสิเพราะว่ามันเย็นดีกระเบื้องันนี่เวลาอันนั้นทุกคนนี่เนี่ยปูสินี่ทุกคนทั้งรูนก็นลยเป็นสิหนามกว่าจีนี่นี่น นรกบเบื้องต้นนี้สมมติเราปูนแดดฝ่าหนามันก็สีลงมาแช่นี่มันก็สีเย็นตลอดตั้งๆมันนทุกคนเก็บเบื้องก็จะมักใส่สิเบี้ยสั่งมาเต็มเลยเป็นดินเผาคือดินบอกง่ายแหละเดี๋ยวพาทุกคนซื้ดินบังคับกันพ้นกันหยาขนาดน่ะทุกคนมันสิได้มาก่อยู่พี่เอาขึ้นมาก่อย นี ì, oh, th nào, này, ่พอที nh u, ạ, ôi, ่ึงดาดฟ้าแข็งนานทั้งในก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเบิ่งยืนยอมเสาบรรยากาศตรงให้ทรงหน้าอยู่มุมสูงนี่ก็จะกรเลื่มดำให้ดำหน้าดำเลยทุกคนเขียวแหละท้อททอยตอนนั้นเขาพระท่านดำเนาะดำไว้นะเขาจะอังเขาก็สิงหามคักมองในพื้นโลกกะทุกคน เรือส้อนนี่ก็บซิมีแต่กรสางไลายนะทุกคนอาจะเหมืนตึกใหม่ๆๆก็เริ่มขึ้นขึ้นตัวนน่าจะเป็นสนามบอล ประมาณนี้แหละนัทุกคนบรรยากาศนี่มันเศร้าบริสุทธิ์ลมเย็นๆผัดเบาๆด้วว่าอันนี้ก็เป็นท่อน้ำทุกคนต่อขึ้นมาท่อน้ำลูกทอระบายหนึ่งสักอย่างอันนี้เป็นบานเพบนทุกคนน้องน้ำน,น้องสา ครับคลิปนี้แล้วเพง่นที่สีปไทายบรรยากาศอยู่ตรงไหนตรงหน้าอยู่บ้านนอ้องเขาเนาะก็คือชีวิตเป็นอยู่มาสูงงานอยู่เมืองเงียงนกั้นนี่กะโกดีโกไหลายส่วนร้ายมันสิโสดหลายร้ายกว่วเนาะทุกคนโสกหลายขึ้นในอะไรเนาะหนึ่งกันเทาหเ,เหยียดเบียดงานกันว่าเป็นเป็น่วกก้างนเนาะทุกคนได้อยู่เงินได้แต่ว่า นี่คือเห็ดว่ะได้แต่ว่าเจะหน่ายผู้ที่หับเมา,าบ่อย<ม>เบิด์ตนะทุกคนคือน้อง,องๆที่ว่าเอาเห็ดต่อไปแต่ว่าเอากระสุบดีแต่ว่า,า,ดวาได้มาเห็ดขึ้นกับบริษัทนกดูทุกคนนี่เรื่องก็ขึ้นกับบริษัทน,นี่ก,ก,บบก็ได้เงินสายแต่ว่าได้เสร็แต่ว่า คันแมนอันั้นไม่เห็ดกับหับเมาอิสาการนอกบอก่แมนอันนั้นบริขินกับบริษัทนี่บริษัทนี่อันนี้บริษัทนี่อันได้แต่ว่าบันทีสิบนะทุกคนสิบปลายเรื่าจึงออกเงินหายนะทุกคนเมาเล่าประสบการณ์สู่ฟังเอาประสบการณ์มาเล่าสู่ฟังนะทุกคน ได้ดีแต่ว่าเอยได้ยู่เงินแต่ว่าบาเวลาเงินออกันจะน่าจะฮักไปขึ้น่าสองล้านนี่ก็ตรงฮักจี่แปดแสนเลยทุกคนเรื่องกนก็ถิีมเงินไปละละ้านเนาะยื่งตรงน้องที่ว่าก็จะมาเห็นนี่สองสามคนทุกคนถิมผู้หนึ่งหกจดแสนสามคนก็นกนลหลานปลายเนาะทุกคนมันเป็นเนี่ยนั่นแหละในเมืองในานาโสูดีก็คือว่าขั้นในเขาบริษัทคือขับเจ้าเห็น สามบริษัทจริงๆมันเป็งานบริษัทก่อสร้สางแล้นะทุกคนเขาบริส่องทุกคนผลิตเล็กเส้นเล็กกลองเรือล,ลวดเนาะแต่ว่าเพิ่นมีทีมงานก่อสร้สางเขาก็ได้ไม่เห็ดน้าเพิน่นได้อีเงินวันหนึ่งแปดสิบพันเดือนหนึ่งสามสิบวันเราก็ตกอ,อยู่หลานปะสองหลานไปายเนะทุกคนแต่ว่าวันที่สิบเงิน,นออกกสี่แล้วเนาะทุกคนใช้ชีวิตในเมืองในหน้ากับเพื่อเงินเสียออก เปิสีรอสิเดือนเลยไปอีกวนที hmm ่สิบเงินอา็ิตวันอาทิตย์เปิดกนเเป็นเงินโอ้ยนะทุกคนวันอาทิตย์เกืบแปดส่มงเอาทเจ็ดโมงเคิงครับสิ่เป็มงเคิงเน่เที่ยงกันเลยกี่เป็นมงเคิงเขาไปหาใบมุ่งเคิงผักพรชั่วโมงหนึ่งนะทุกคนนะทุกคนผักพรชั่โมงหนึ่งแล้วกาลงเดืออยากหามุ่งเคิงกเลย กันเทศวันอาทิตย์อะไรเป็นโอทีอกะพอได้เงินใสน่กันได้เห็นวันอาทิตย์นะทุกคนแซนปลายก็พอได้นนจุนเจือไปอันนี้คือความสุขดีเนะาะแต่สุขหลายบ่เฮ็ดก่อสร้สางเลยนะทุกคนไปเฮ็ดน้ำภูทีว่ามาหับเมาอิสการท์ทีว่าเขาหับเมาเขาบริมีบริษทัทสตยังดอกแต่ว่าเขามาเฮ็ดเมาเฮ็ดรับจ้างทั่วไปนะทุกคนเราขอพีดนะเพิ่นเพิ่นว่าหายวันเท่านั้นวั่นถูนี้วันลจิต สิดว่าละแปดสิบบาทคร,บ,บ,รบ,บสิ้นเดือนมากหรือว่าจบกำหนดเสียหายเนาะเบาบริบไลให้เบิด์ตเลยทุกคนจม,มนติว่าเจาอยากออกสิเขาก็บริบไลายไฮเนาะจาอยากออกเนาะแต่ว่าเงินจำนวนนั้นเขาก,ากาววักไหว้เนาะเขาได้เปรียบทุกทางนะทุกคนเรื่องกับบุคคาใจคือกันเนาะเขาคิดอะไรมิแตว่าอยาววกกักไหว้อยากหลอกเขาไหวเนาะทุกคนอดี๋ยวใดเขาห้อยงานอยู่แต่ว่าครับความสะดวกความจะใครอยู่นั่งกับแท็บ หน่อยเนาะหยากนเนาะทุกคนแล้วก็เงินเดือนอยู่ในนี้ก็ก็ส่วนร้ายก็มีแต่หลานปลายเนาะทุกคนเขาเฮ็ดในเด็กกลองเขาอยู่ในสางเพิ่นก็ประมาณหลานสองเนาะทุกคนเดือนหนึ่งแต่กระไรเป็นวันคืนเอเก่าเลยบวกเข้าใจคือกันเดือนหนึ่งทั้งหมดว่าเฮ็ดเชจ็ดวันก็แทบสิบ่ถึงสัมหลานสองหลานสามเนาะทุกคนมันเป็นจังซี่แหลนะเนาะทุกคนเป็นหลกจางเป็นบ่คือเฮ็ด ธุรกิจตัวเองขายเครื่องขายของยังดีกว่าขายยาว่าได้ในเมืองนี้นะตามมาเบ,บิ่งเนาะใสรตัวไม่เห็ดถ้ามีทุนนิดเจ๊นิดเจ๊หน่อยเห็ดรถซาเลงหรือวา่าขายผลไม,ม้หรถซาเลงขายผลไม้หรือว่าแล่นรถเข่งแล่นรถยังนี่สิได้กว่าเนาะเาว่าเนาะ <c oughs> ความความความขีดเรื่องวัวนะตามเห็นท้องตดถนนแนวทางของตลาดเนาะทุกคนถ้ามีเห็ดในโรงงานใน,นบริษทรัทหรอ ตามมาเห็ดในโรงงานเนีน่ยเงินเดือนหลานซองนะทุกคนสีเรอ,อยยังเนาะเพื่อเชิงอดเดือนหลานซองหลานซามพระฤกสีและนอะีววิธีสีวิทยเปียกอยู่ในเรื่องจันทร์นะทุกคน้าพเจ้าก็มาสู่ร่องเบิงว่าสิเป็นอะไรเคยไปแต่ไทยเนาะ มาเคยมาเวียงแกลนงเจนเถื่อก็อกมา,าหาประสบการณ์เหลกแหลกสได้พอเลยแต่สีบ่มีเงินกินเขาแหลกแก็ดีลงมานี่ก็ใช่แน่แต่ว่าได้เขาบริษัทนี้นะทุกคนก็ดวงดีมีความสุขหลายก็ต้องมีความสุขดีในภายฝางนะนะทุกคนเรยหล่อนมาแหลกแหลกว่าสิบ่มีงเงินค้ารถนะทุกคน ถือมากกับตัวมากกว่าสามสลยนะทษกคน่วันเท่านั้นวันเท่านี้วันละแปดสิปวันละแสนไปวันละแสนเศร้าตอนสุดท้ายมากกับเหตุงานไปแล้วก็บุหรีเลยเนาะสิบสิบเศร้าเหมือกับเหตุงานไปกับนีแต่หายเงินกินเขาซื้อกินเหมืออดเหมือเนาทุกคนทุกคนเหตุเวียกในก่อรสางไม่เวียงเนี่ยซ้ำขาพระเจ้าว่าเห็นไปหลายๆบ่อนไปสองบ่อนสามบ่อนเนี่เนะทุกคนเขา คนงานมะปาไวา้เขาให้เงินกินเนาะทุกคนกินกินกับแบบบ่รตีมทีนะ่เลยก็คือจังไรขาบคนหนึ่งตกหัวหนึ่งสิบพันหรือส่าวพันแค่นั้นเนาะทุกคนมือหนึ่งเนาะทุกคนเงินส่าวพันกี่กินขาบหนึ่งกระเบิดเลยเนาะทุกคนอันนี้ให้ได้สามสามขาบหรือวาสามเวลาตอนเสาตอนเทีย่ยงตอนแหลงเนานะทุกคนบ่เหลือแต่เขาก็เพิ่นซื้อมาใหนะ้เนาะทุกคนแต่ว่าซื้อกลับกินสินะเพิ่นฝากให้ ฝากเอาเงินไ้สื่อกับเขากินคนหนึ่งตกเฉลี่ยมือหนึ่งสิบพัดแต่กับเขาอยู่แต่ที่อื่นบูหูนอกว่าไม่สินราคาอะไรแต่ราอยู่นีทุงก่อนเป็นขับเขาทุงกับทุงหนึ่งสิบพันทุกอย่างสิบพันหมดนะทุกคนประยัดแถรกใหญ่คือซองขาบตอนแรกกินยังมันกินเขากับเพื่อแล้วพิก <c oughs> <c oughs> ก็เป็นประสบการณ์อีกแบบอย่างหนึ่งนะทุกคน ทีว่าบลูฮั่ว,บวเบยนเราได้ม,มาสัมผัสแล้วครับเป็นบทเรียนเนาะทุกคนกานผู้ได้มาเวียงหรือว่ามาหาเอ็ดเบียกอยู่เวียงเนาะทุกคนก็าสาร้างนี่้าพเจา้าขอกาลันตีเลยว่าลอยหนึ่งหายจักหาสิบเปอร์เซ็นต์เนาะทุกคนที่ว่าทุกคนที่ได้ต่าแก่ดีเนาะ้าพเจ้ากาลันตีเลยจักหาสิบเปอร์เซ็นต์ไป เด็กก็สั่งนี่ที่ว่าเ่าแก่ดีให้เงินตรงแล้วก็เลี้ยงดีกินดีนะทุกคนบร,รจิจาคให้หาสิบเปอร์เซ็นต์จากเต็มร้อยแล้วก็มาวอาเรื่องเงินเดือนเนาะเ้าวอยู่ตัวนี้กินอยู่นี่เปิดในวันละแปดสิบกินอยู่น้ำผึนเด้อทุกคนในบริษัทนี้ครับมีกระดี่ยางนี้ แบบวา,าหอดเวลาแล้วเขาถือเขาถือเอ้ยถือถวยถือบ่วงเขาเขาไปลุองอาหารเลยเนาะทุกคนไปกินนังงแกกินแล้วเขากะจากถวยลางวงของไฟของมันมันเมียนไปของไฟของมัน,นทุกคนก็ป้ายหันคนมันลายคนชาวสามสี่สิบคนเนาะทุกคนเสียถวยบ่วงบาที่กินมานาบ่มี <c oughs> จะเอาเรื่องเล่าเราประสบการณ์มาฝากทุกคนว่าสิเป็นยังไงเนี่ยอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ว่าอยู่ในเวียงจันเนาะเอามาแชร์ประสบการณ์มาอาประสบการณ์ให้ฟังว่าเหตุงานอยู่ในเวียงนี่เป็นยังไงที่ว่าขาพไปแจแรกๆกะมาเหตุงานขายผัาเสื้เนาะทุกคนเงินเดือนล้านสี่กินอยู่น้ำจืดคลองบบลเรลือ,อยังที่ว่าได้อัดคลิปลงไปตอนแรกๆที่ว่ามาเวียงจันมาโทษ ห้อ,องอยู่ห้องนอนนี่ครับเห็ดเองทำเองบดบได้มีห้องมียังมีกระตูไปน้อยไอาย,ยนุนอกอันโอ้ยชีวิตสุบเสาแบบบวายเลยเนาะทุกคนเงินเดือนหลานสีกินอยู่เองบ้านนีกินอยู่กับเจ้าของแต่นอนเขาประกอบไม่เบิ่งแต่เกินเมื่อหนึ่งลงมเมื่อหนึ่งเห็ดเบียกปูนกับเมื่อหนึง่งซิปกัวโตน แบกคนข้นเนาะบอยหนักแล้วกะ็คันเงินเดือนมันพ่อได้กะเงินเดือนพ่อซูซีกับคาทีวาเ,าเฮาเฮ็ดกับมันกเ็เฮ็ดได้เนาะทุกคนแต่ว่าเฮาเฮ็ดไปแล้วมันบวเลอกับก็กถือว่าทุกคนก็สำเร็จงานกินเขาไปแล้วสีอยู่เนาะทุกคนไปก็เห็นบ่อได้เนาะความเมื่อยมันเกินแห้งคาแรงทีวากับมันก็ถือ เพามาหาเงินนะคำทุกคนก็นต้องจิตใจเงินได้คำนะครับบ้า,บานสู่ครอบครัวเรือสูอ่พอสู่เมียชูเฮือนสุสานอันนี้มาหาิริเบียก,กินเขาสละลาอยู่บ้านเฮาก็แหงโบเหนื่อยเนาะทุกคนพอมาประสบการณ์เนเมลเราประสบการณ์ในีฟังทุกคนฟังกันกได้เงินได้คำเพปน็นแหละมาหาเงินนะทุกคนแล้วก็บ้านนี้ฮันหลังจากออกนั้นก็ลงมาก่อสร้างก่อสร้างคือขา่าวประจาวเราไปแเนาะทุกคนถือเจ้าหน้าที่ดีดี เพาะนาดีรีจังสีได้เงินครบหรือว่าจังสีได้ตามกำหนดงานในเขาฟรีนะทุกคนเร่หล่อนอยู่ในเวียงจันทร์ก็ยันนั้นเทีนี้แต่ว่าเขาสร้างเพื่อจอคหาเจ้านายดีๆนะทุกคนเขาก็ยังโมๆงกาอสร้างเลยเขาพอเป็นกรรมกรธนัดทางก่อสร้างนะทุกคนเป็นประเภทสมปูนอยู่ครองเขาสิเนาะเขาเอาเอาหายวันแบบแปดสิบเจ็ดสิบเอาก็ไปไปแล้วบาเห็นงานครบเดือนเรื่องเทื่อนกับได้เงินเรื่องเทื่อนกับได้ก็ได้บ๊เบิร์ตนะทุกคน แต่งานมันก็เกินแห่งของเจะคลองเนาะทุกคนกับประมาณนี้แล้วเนาะทุกคนมาเราประสบการณ์ม่แช่ประสบการณ์กันผู้ได้ไดได,ดีกับข้อมต์บอกแน่นอนทุกคน <c oughs> ว่ายจิดกอ่อสางได้ดีแนยะหรือว่าเจ็ดเบียกยังใม่เมืเวียงจัน,นไดดีเนาะทุกคนปาประจํามาอยู่นี่ก็สามเดือนดอกแต่ว,ว่าก็บปรดรูยังหมากไหมแล้วก็โรยเย็นยังไลไปกว่านี้แต่ว่าสำนีก็พอแห้งแล้เนาะทุกคนผระสมหมดว่าเฮา พระเจ้าออกไปจากนี้ไปเหตว่าง,งานดีมืองอื่นดีบรีบริบรมการถกลับนะทุกคนแต่ว่าเข้าออกจากนี้แล้วเขาก็จะทับบ้านนะทุกคนไปดำไม่ดำนาไปอยู่ในขอบฟองขั้นสันอยู่แล้วทุกคนถ่ายบรรยากาศอยู่บนนอกบนนาครับไอเบิ่งเนาะไปเบิ่งไปติดตามกันนะทุกคนวัดสิทายทยังวัดสิลมยังไปกันมากกับคนหลายคนติดตามคนแชร์เนี่ยนะทุกคนคลิปนี้มาเราประสบการณ์มาแชร์ประสบการณ์ที่ว่าเหตการเหงานอยู่อย่างจันทร์ในภาค anh phạm bay là Bye bài